สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำนมรสสตรอเบอรี่นะคะ คือว่าเราช่วงวันหยุดเนี่ยคือ ตอนนี้โรงเรียนเราปิดเทอมแล้ว แล้วก็อยากกินขนมหวานอะไรบ้าง เราก็เลยคิด นมสตรอเบอรี่ขึ้นมานะคะทำจากโยเกิร์ตค่ะ ที่จริงแล้ว <coughs> ถ้าใช้เป็นโยเกิร์ตยี่ห้อรสอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้เป็นนมหลายรสเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ถ้วยค่ะ เป็นแก้วหนึ่งใบนะคะ แล้วก็นี้ค่ะ นมสด เป็นนมอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็น นมโคก็พอค่ะ ไม่เอานมที่มันเป็นรสอื่นนะคะ เอาเป็นพวก พองมันเนย ขาดไขมันเนย 0% อะไรก็ได้ค่ะ หรือไขมันต่ำก็ได้ ขอให้เป็นนมสีขาวก็พอ และอันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตที่จะทำให้นมเป็นรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1 แกะโยเกิร์ตค่ะ นี่ค่ะ แกะเสร็จก็ ถ้ามันมีพวกโยเกิร์ตอยู่ข้างบนเราก็เกลี่ยมันให้มันลงไปในถ้วยนะคะ ขั้นตอนที่2เราจะมาเทโยเกิร์ต ใส่ในแก้วนี้กันนะคะ ไม่ต้องตักนะคะ เพราะว่าตักมันใช้เวลานานเทเลยละกัน แต่ต้องระวังอย่าให้หกนะคะ นี่เทเสร็จแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโยเกิร์ตบางรสนะ คือมันอาจจะแบบว่ามีผลไม้ปนอยู่ใช่ไหมงั้นเราก็ แยกออกเลย นี่ค่ะ นี่เราก็จะได้ เป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีผลไม้แล้วนะคะ ขอให้เป็นโยเกิร์ตบริสุทธิ์อย่างเดียวเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเทนมกันนะคะ นี่ค่ะ เทนมให้ขึ้นมาเหนือจากโยเกิร์ต สักนิดนึงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย แต่ถ้าเกิดใส่นมเยอะไปก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะ เป็นนมเฉยๆเลย มันจะไม่มีรสชาติสตรอเบอรี่ อันนี้คนคน คนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูด้วยว่าสีมันเข้ากันหรือยัง ถ้าเข้ากันแล้วก็ กินได้เลยนะ เดี๋ยวไปคนก่อนนะ เย้ ได้แล้วนมรสสตรอเบอรี่ของเรา มันปรุงได้นะ ความเป็นจริงแล้วอะถ้าเกิดว่าเราจะปรุงอะเราควรเทโยเกิร์ตไม่ต้องหมดให้เหลือสักนิดนึงอะเหลือเท่านี้ก็น่าจะโอเคเนาะ เกลี่ยเกลี่ยมันใส่มันจะได้เข้มข้นขึ้น หรือใครชอบหวานน้อยนิดนึง ก็เติมนมเพิ่มไปอีก เสร็จสมบูรณ์แล้ว อุ้ย ยังมีสตรอเบอรี่ติดมาอยู่เลย แต่เป็นชิ้นเล็กไม่เป็นไร ตอนนี้ พร้อมกินแล้วเนาะ เป็นเมนูวันหยุด ที่อร่อยเหมือนกันนะ ที่จริงแล้วอะโยเกิร์ตรสอื่นก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าเราชอบเป็นรสสตรอเบอรี่ ขอไปอร่อยกับนมรสสตรอเบอรี่กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ